นี่เลยอยู่กับคุณปูนิกมิกกี้ของเรา
Missus World ค่ะ Missus Thailand World
Missus World นะ คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องกล่าวนิดหนึ่งไปประกวดที่ต่างประเทศมาเป็นไงบ้าง
ใช่ไปประกวดที่สหรัฐอเมริกานะคะ
อืม
ที่ลาสเวกัสนะคะก็เพิ่งกลับมาได้สักสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็กักตัววันนี้ก็เลยออกงานได้แล้วค่ะ
อืม ได้ค่ะ
ก็ไปเก็บตัวทั้งหมดเก้าวันนะคะตั้งแต่วันที่เจ็ดนะคะ
อืม
วันที่เจ็ดมกราคมนะคะ จนถึงวันที่สิบหกก็คือสิ้นสุดการประกวด เราก็ได้ตำแหน่งมาด้วยนะคะ
เออ
ก็คือตำแหน่ง Missus World Photogenic นะคะ นั่นก็คือขวัญใจท่านภาพนั่นเองเพราะว่าเราก็แต่งเต็มทุกวันนะคะ
อืม ค่ะ
ไม่ให้แพ้ประเทศอื่นเลย แล้วก็มีนางงามทั้งหมด
ได้เลย
สี่สิบสอง ประเทศเข้าร่วม
อืม
จริงๆแล้วจะเยอะมาก แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดเนาะ ก็เลยทำให้มีทั้งหมด สี่สิบสอง ประเทศค่ะ เข้าร่วมการประกวด
ได้เลยแล้วประทับใจอะไรบ้างในการประกวดครั้งนี้
อืม การประกวดครั้งนี้ประทับใจมากคือนางงามทุกประเทศคือสตรีที่ผ่านการสมรสแล้วเป็นเวทีมิสซิสแล้วทุกคนเนี่ยได้โชว์ศักยภาพของตนเอง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตา
ค่ะ อืม
ทัศนคติที่มีต่อสังคมและที่สำคัญเนี่ยทุกคนนะคะเขาเรียกว่ามีจิตสาธารณะพร้อมที่จะช่วยเหลือแบ่งปัน
ค่ะ อืม
แบบในเรื่องของ charity ที่ดีมากๆนะคะ
อืม
และไม่ใช่แค่เราประเทศเดียวคือทุกๆประเทศเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่ามีศักยภาพมากก็เลย
ค่ะ ได้เลย
ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจว่าเฮ้ยในประเทศอื่นๆเนี่ยเขามีการส่งเสริมสตรีที่สมรสแล้วเหมือนกันนะ
ได้เลยอ่าสำหรับคนที่พลาดในการประกวดนางงามตั้งแต่วัยรุ่นมานะคะสามารถ่ที่จะมาประกวดนางงามตรงนี้ได้ไหมและต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
นะคะ ใช ได้สำหรับคุณแม่หรือว่าผู้หญิงทุกคนนะมีฝันแน่นอนเนาะ
ค่ะ
แล้วใครที่พลาดในตอนที่เราอายุน้อยแล้วก็ไปแต่งงานมีครอบครัวหรือใช้ชีวิตของตัวเองไปละลืมลืมที่จะสานฝันตัวเองตอนนี้เนี่ยค่ะ Missus Thailand World เราเปิดโอกาสให้สตรีที่ผ่านการสมรสแล้วตั้งแต่อายุสามสิบปีขึ้นไปนะคะสมรสแล้วจะ
อืม
single mom หรือหรืออยู่ในสถานะที่เคยผ่านการสมรสมีลูกไม่มีลูกได้หมดเลยค่ะก็เราเปิดให้ทุกคนนะคะมาร่วมแสดงศักยภาพมาร่วมกันแบ่งปันแล้วก็ที่สำคัญนะคะเราจะเป็น
อืม
role model ให้กับสตรีที่สมรสแล้วนะคะจะได้เขาเรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนเนี่ยยังลุกขึ้นมาสู้อยู่และตามความฝันอยู่ค่ะ
ได้เลย
ก็เราจะประกวดกันนะคะในกลางปีนี้นะคะกลางปีนี้จะมีการจัดประกวดเพื่อส่งตัวแทนไปในปีปีถัดไปก็คือปลายปีนี้นั่นเอง
อืม ได้เลยอ่าสำหรับคุณผู้ชมสามารถติดตามเพจช่องทางไหนได้บ้าง
อืม ก็จะเป็น Missus Thailand World นะคะ Missus Thailand World นะคะเราก็กำลังต้องการเลยหาสตรีที่มีความพร้อมสมรสแล้วแล้วพร้อมที่อยากแบ่งปันเข้ามาได้เลยนะคะคือเราไม่ได้แบบว่าต้องสวยที่สุดแต่เราอยากให้คุณสวยจากภายในไม่จำเป็นจะต้องหุ่นดีที่สุดแต่ให้เรามีสุขภาพที่ดีนะคะทุกคนใครที่พร้อมยินดีเลยค่ะ
ได้เลย ได้อ่าติดตามผลงานช่องทางไหนบ้างฝากไอจีได้เลย
ค่ะก็ ไอ จี นะคะ Missus Thailand Missus Thailand World เหมือนกันค่ะ Missus Thailand World Facebook ก็ Missus Thailand World เช่นกันนะคะติดตามได้เลยค่ะ
ได้เลยขอบคุณมากเลยขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เพราะว่าเรามีมาตรการในส่วนของการป้องกันนะคะเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องกังวลแต่จริงๆเนี่ยถ้าสมมติว่าบางคนนะคะก็ไม่ได้มาที่นี่ชมอยู่ทางบ้าน